สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
ผมจะพาดูเพมหน้าสวนคุณมดพาดูเนี่ยมันไม่มีเพี้ยแป้งนะฮะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะฮะแล้วอุดมสมบูรณ์ไม้สุขภาพดีมาก เนี่ยท่านดูนะฮะเพมหน้าถ้าแตกออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยเขียวๆ กำๆเนี่ยแสดงว่าไม้สุขภาพดี ดูใบมันอย่างเงี้ยนะครับ คุณมดนะแต่ไม่ใบใหญ่นะ
เนี่ยครับ ไม่ใหญ่
มันก็จะเล็กอย่างเงี้ยเพราะว่าเราสร้างมัน
ใช่ครับเรามาตัดเขาบ่อยอะครับ
นะครับ ตัดเข้าบ่อยนะครับจะเล็กลงอย่างนี้ผมให้ดูตรงนี้หมายความว่าไม่มีเพลี้ยนะคุณมดทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะมาบอก นะวิธีการดูแลเพมหน้าที่สวนแห่งนี้
ได้ครับ
มีหลายต้นด้วยนะทางโน้นต้นเล็กก็มีนะคุณมดนะ
มีครับ
ครับเพมหน้าต้นนี้ก็มีนี่ต้นนี้ก็สร้างกำลังสร้างครับต้นนี้กำลังสร้างเลย กิ่งหนึ่งกิ่งสองสามสี่ห้าไปแล้วครบแล้วนะครับใครสนใจ ก่อหินด้วย โอเคครับ ทีนี้มาเข้าสู่นะครับคุณมดทำไงครับดับแรกใช้ยาตัวไหนบ้างอันนี้ขออภัยนะเดี๋ยวคุณมดขออภัยหน่อยนะครับว่าต้องโฆษณาให้
ผมจะใช้ยาหลายตัวผสมกันมากเลย
หลายตัวผสมนะครับ
อย่างแรกเลยครับนี่ครับ ฟรีเกต
ฟีเกตนะครับ
ฟรีเกต
ใครสนใจโทรมาส่วนตัวดีกว่านะฮะ
โปวาโด
โปอาโดนะครับ
White oil นี่คือสรรพคุณเขาจะเป็นเหมือนน้ำมัน
White oil oil คือน้ำมัน
มันจะคือมันจะจับลำต้นให้เป็นมันๆอ่ะ
จับลำต้น
และไอพีมันจะไปมันคือสรรพคุณมันจะไปจับที่ตัวเพี้ยดีมาก
ครับผม
ครับผม
ถ้าเพลี้ยมาเจอพ่นไปเจอเพลี้ยเนี่ยจบข่าวเลย
แล้วก็ออทุส
ออทูตออทูตออทูต
ครับผมแล้วก็พอสครับ
พอสนะฮะ
แล้วก็
พอ สก็ยังขาดไม่ได้นะสามัญประจำบ้าน
ขาด ไม่ได้เนี่ยบางทีนะครับ ผมแบบ ผสมกันหมดเลย แล้วพอมาฉีดเนี่ยกระจายหมดนะครับ <laughs> แล้วก็มีสตาร์กันจีโรยหน้าดินกันมด
สตาร์เกิลจีนั้นคือกันมด
ครับ คือ ผมพูดตรงเลยนะครับ เราอย่าให้ที่หน้าดินมีมดอะ เพี้ยมันจะไม่ค่อยมี เราต้อง
บางทีติดตัวมดพามา
ตัดปัญหา ถูกต้องครับเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับ
มดเป็นพาหะนำเพลี้ยมาด้วยนะครับเพราะนั้นก็เราโรยสตาร์เกิลจีนั้นเพื่อที่จะไล่มด
ถูกต้องครับ และอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์
นะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วถึงมาฉีดเราพยายามฉีดป้องกันเดือนละครั้ง
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าเจอและฉีดก็เอาอยู่สำหรับส่วนตัวผมที่ผมใช้นะครับ
เอาอยู่ แล้วก็ต้องฉีดซ้ำหน่อย
แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราเจอต้นนี้เป็นเพี้ยเนี่ยผม3 วันผมจะฉีดครั้งหนึ่งเลยเอาแบบผสมเข้มข้นเลย
อ๋อ โอเค
ครับผม
เพราะนั้นเราก็ต้อง อยู่ในห่างจากที่พัก บ้านพักเราหน่อย
ใช่ครับเพราะยาพวกนี้เป็นยาแรงทั้งนั้นเลยครับ
นะครับโอเคเพราะนั้นนะ บอกวิธีในเรื่องการดูแลเพลี้ยแป้งเลย
ครับผม
ที่สวนแห่งนี้จึงไม่มี
ไม่มีนะครับ
นะครับสร้างได้สบายเลยเนี่ยหลายตอเลยโอเคตอยังมีเหลืออยู่ไหมเชฟหน้า
ครับ มีครับมีเยอะแยะครับ
ออกมาซื้อต่อไปดีกว่าว่าสร้างด้วยกันนะ
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากคลิปนี้สำหรับแฟนคลับโดยเฉพาะที่ถามมา
ครับ
นะครับตอบปัญหาเพลี้ยแป้งได้ในเพจหน้าครับสวัสดีครับคุณมดครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ อาจารย์ให้เขาดูชัดๆอีกที เนี่ย โปวาโดฟรีเกตไวท์ออยออชุดบอพอส
พอดนะครับโอเค